คนทำกินสวัสดีครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาแนะนำวิธีการทำชาไข่มุกนะครับ วันนี้เราจะมาทำชานมไข่มุกนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีหม้อต้มชา หรือว่าหม้อต้มใบชานะครับผม ผมจะใช้วิธีการนี้นะครับ ก็คือผมจะใช้พวกผงกลิ่นชานม ชาเขียว หรือว่ากลิ่นต่างๆของทางติ่งฟงนะฮะเป็นตัว ที่ทำให้ได้น้ำชานะครับ ในกลิ่นต่างๆนะครับ แล้วก็ส่วนผสมที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับ ก็จะมีนี่นะฮะ วันนี้ผมจะทำชานมไข่มุกนะครับ ผมจะใช้ผงกลิ่นชานมจากอของติ่งฟงนะครับ แล้วก็จะมีครีมเทียมนะครับ หรือว่าผงนมนะฮะที่เราผสมได้ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่รู้ว่าคลิปที่แล้วทำอะไรก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างวิดีโอนี้นะฮะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผม โอเค แล้วก็จะมีน้ำเชื่อม แล้วก็มี น้ำร้อนนะฮะที่เราจะใช้กันในวันนี้ โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับผม ส่วนผสมอันดับแรกที่เราจะใช้ก็จะเป็นผง ผงชานมของติ่งฟงนะครับสองช้อนชงพูนๆอย่างเงี้ยนะครับ อ่าฮะ แล้วก็ ใช้ผงนมนะฮะ ที่เราผสมนะฮะกับหัวนมหอมเรียบร้อยแล้วนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับพูนๆอย่างนี้นะครับ โอเคครับผมแล้วก็ใช้น้ำร้อนนะฮะ น้ำร้อนที่เราจะใช้คือ แปดสิบมิลลิลิตร นะครับ เทน้ำร้อน แปดสิบมิลลิลิตร ลงไปนะครับ ชงครีมเทียมแล้วก็ผงชานมให้ละลายเข้ากันนะครับ แล้วก็เติมน้ำเชื่อมเข้าไป น้ำเชื่อมที่เราใช้วันนี้ก็แค่ สิบห้ามิลลิลิตร นะครับ น้ำเชื่อมของวันนี้ผมใช้ของยี่ห้อมิตรผลนะครับ เพราะว่าปกติชานมไข่มุกนะฮะเราจะไม่เน้นเรื่องรสหวานมากเกินไปนะครับ จะเน้นในเรื่องของกลิ่นของชานะครับ วิธีการวันนี้ก็คือจะใช้กระบอกเช็คเหมือนเดิมนะครับผม โอเคแล้วก็เทน้ำชา ลงไปในกระบอกเช็คแล้วก็เช็คนะครับ เช็คจนกระบอกเช็คเย็นก็เป็นอัน ใช้ได้แล้วนะครับ แล้วก็เราเตรียมไข่มุกไว้ที่ก้นแก้วนะครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วก็เทส่วนที่เป็นน้ำของชาลงไปก่อนนะครับ โอเคครับผมแล้วก็เติมน้ำแข็งลงไป แค่นี้เราก็จะได้ชานมไข่มุก นะครับที่ แสนจะอร่อยนะครับใน แบบฉบับของคนทำกินนะครับ ในแบบฉบับของคนทำกินจะต้องมีเรื่องของนมนะฮะวันนี้เราจะเติมนมสดราดลงไป นมสดแช่เย็นราดลงไปเลย นะครับโอเคครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูชานมไข่มุกในสไตล์ของคนทำกินนะครับ โอเคนะครับผมชานมไข่มุกในสไตล์ของคนทำกินนะครับ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ไว้ให้ด้วยนะครับผม เพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลสอบถามพูดคุยนะครับหรือว่าแนะนำติชมก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างวิดีโอนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามนะฮะเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโออื่นของทาง Channel คนทำกินนะครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ